ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากหนีฝนพรำไปกอดเธอฉันได้แต่ส่งความคิดถึงล่องลอยไป ผ่านไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ ห่มผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันละเมอว่ามีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างแล้วจินตนาเป็นหวานใจจะถึงวันนั้นเมื่อไรเธอก็ได้หายคิดถึงเลย จะก็ได้หายคิดถึงเลย
จีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่สิบแปด เช้าวันต่อมา ชอนตื่นและนอนมองหน้าปอที่หลับอยู่ไกลๆ เขายิ้มให้กับใบหน้าที่น่าหลงไหลและยกมือขึ้นมาลูบหัวคนตรงหน้าเบาๆ นายนี่มันน่าเอ็นดูจังเลยนะปอ ชอนได้แต่คิดและยิ้มออกมาอย่างสดใส น่าแปลกที่ตอนนี้เหมือนเขาจะลืมเรื่องทุกข์ใจไปทั้งหมด คงเพราะมีปออยู่ข้างๆทำให้มองเห็นแค่ปอเท่านั้นในตอนนี้ มือบางเลื่อนมาสัมผัสที่ริมฝีปากนิ่มพลางคิดไปถึงเมื่อคืนที่ปอมอบจูบรสหวานให้ตนก่อนนอน พลางกัดปากล่างของตนเมื่อคิดถึงสัมผัสนั้น อยากให้ผมจูบพี่ตอนตื่นด้วยไหมครับ ปอพูดขึ้นมาในขณะที่ยังหลับตาอยู่ นายตื่นแล้วเหรอ ชอนตกใจและรีบดึงมือออกจากปากนิ่ม ปอหันตะแคงตัวมากอดร่างบางที่นอนอยู่ข้างๆและจุมพิษลงบนหน้าผากสวยทำให้ชอนเขินอายจนตัวม้วนยกมือมาปิดหน้าเอาไว้หลวมๆแล้วแอบยิ้ม ไหนมาให้ผมจูบอีกทีสิ ปอขยับตัวก้มหน้าเข้าหาใบหน้าหวานชอนก็ยิ้มเขินและมุดหน้าหลบโดยมีมือที่ช่วยปิดความอายที่ใบหน้าด้วย ไม่เอานะปอพอแล้วอย่าเอาเปรียบกันแบบนี้สิ ถ้างั้นรอบนี้ผมให้พี่จ๋าเริ่มก่อน จะได้เจ้ากันไงครับ เริ่มบ้าเริ่มบออะไรลุกไปอาบน้ำได้แล้ว ชอนดันตัวเองลุกนั่งและเตรียมที่จะลงจากเตียง พี่จ๋าครับ ปอเอ่ยรั้งร่างบางเอาไว้ หึ ชอนหันมามองปอ วันนี้ผมจะบอกพ่อไปทุกอย่างว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน และผมจะขอพ่อว่าให้พี่อยู่กับผมที่นี่ต่อ นายไม่กลัวว่าพ่อของนายจะโกรธเหรอ พ่อจะต้องเข้าใจครับ ผมจะอธิบายให้พ่อเข้าใจให้ได้ แล้วถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดล่ะ ผมก็จะย้ายออกไปอยู่กับพี่ข้างนอก ชอนถอนหายใจและขยับเข้ามาใกล้ร่างหนาอีกหน่อย สองมือจับที่แก้มนิ่มก่อนจะเอ่ยพูด การใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกมันลำบากมากเลยนะปอ นายจะทนได้เหรอ ที่พี่ยังอยู่คนเดียวได้ แล้วทำไมผมจะทำไม่ได้ล่ะครับ ผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ขอแค่ได้อยู่กับพี่ นี่นายรักฉันมากขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ถ้าพี่อยากได้เดือนดาว ผมก็จะหามาให้ ผมรักพี่จ๋ามากครับ ชอนอยากจะร้องไห้ออกมา เขาเริ่มมั่นใจแล้วว่าตัวเองก็รักเด็กคนนี้มากเหมือนกัน แต่ว่าจะทำยังไงได้ในเมื่อเขาไม่ควรอยู่ใกล้กับใคร เพราะว่าคนคนนั้นจะเป็นอันตราย และยิ่งถ้าปอเป็นอะไรไป เขาคงจะทำใจไม่ได้แน่ แต่อีกใจก็คิดว่าแจ็คสันไม่ได้คิดที่จะทำร้ายเขาแล้ว แล้วแบบนี้เขาจะสามารถอยู่กับปอต่อไปได้ไหม แต่ตอนนี้หัวใจของชอนมันบอกว่าอยากจะอยู่กับปอต่อไป ปอ นายยังอยาก ที่จะทำแบบนั้นกับฉันอยู่ไหมอะ พี่จ๋า นี่พี่พูดอะไรออกมาน่ะ ปอตกใจที่ได้ยินคำพูดแบบนั้นออกมาจากปากของร่างบาง ทำให้เขาเผลออุทานชื่อของอีกฝ่ายออกมาเสียงดัง นายทำสิ ตอนนี้เลย คนทั้งสองนั่งมองตากัน ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างรักกัน แต่ทว่ามันก็ดูแปลกๆที่ชอนยอมปอง่ายๆแบบนั้น นี่พี่โดนผีเข้าหรือไงครับ จู่ๆก็จะชวนให้มีเซ็กกันแบบดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอ ฉันก็แค่อยากจะมอบร่างกายให้นาย ก่อนที่ฉันจะไป ชอนนั่งมองหน้าปอและคิดประโยคนั้นอยู่ในหัว คนทั้งสองหันไปมองที่ประตูห้อง ก่อนที่ปอจะตะโกนตอบเสียงเคาะประตู ครับ ตื่นแล้วก็อาบน้ำอาบท่าแล้วออกมาหาพ่อ ผู้เป็นพ่อเอ่ยเสียงดุ นั่นทำให้ปอถึงกับขมวดคิ้วสงสัยว่าทำไมพ่อถึงดูแปลกๆแต่เช้า หรือคงจะเป็นเพราะเรื่องของชอน จะมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า ทำไมผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย อย่าเพิ่งคิดมากสิ นั่นพ่อนายนะ งั้นผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ อืม ไปเถอะ ปอลุกออกจากเตียง เดินมาหยิบผ้าขนหนูที่เก้าอี้ที่เขาพาดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ก่อนจะเดินเข้าห้องน้ำไป เฮ้ย ชอนถอนหายใจออกมายาวๆ วันนี้เขาตั้งใจว่าจะไปจากที่นี่จริงๆ แค่วันเดียวที่นายช่วยฉัน แต่มันก็เป็นอะไรที่ฉันจะไม่มีวันลืม ฉันชอบนายนะปอ นายเป็นจูบแรกของฉัน และเป็นจูบสุดท้าย ที่ฉันจะจำไปจนวันตาย ขอโทษที่จะไม่ได้อยู่ด้วย แล้วก็ขอบคุณนะ ชอนนั่งพูดคนเดียว พลางมองไปที่ประตูห้องน้ำ ผมก็ชอบพี่มากครับ แต่ว่าพี่จะไปจริงๆเหรอ ปอคิดในใจ เขาได้ยินที่ชอนพูด แม้มันจะไม่ได้ดังมาก แต่ก็พอจะได้ยิน ชอนเดินออกมาจากห้อง ก่อนจะเดินไปหาปราบที่นั่งดูทีวีอยู่ที่โซฟา คุณลุงครับ ผมจะไปแล้ว เอาไว้โอกาสหน้า ผมจะมาทานข้าวด้วยนะครับ อ้าว ทำไม ไม่ทันได้ฟังคำของปราบ ชอนก็เดินออกไปโดยไม่สนใจอะไร เฮ้ย ยังไม่ได้บอกขอบคุณเลย ทำไมถึงรีบไปแบบนั้นล่ะหมอ พ่อพูดตามหลังร่างเล็ก เขาจำได้แล้วว่าชอนคือหมอคนนั้น คนที่ผ่าตัดให้เขาในวันนั้น แล้วนี่ไอ้ลูกชายมัวทำอะไรอยู่ ไหนบอกว่าอยากจะให้เขาอยู่ด้วยไง ไม่ได้เรื่องเลยจริงๆ พ่อบ่นไปถอนหายใจไป ที่ลูกทำอะไรไม่ได้ดังใจ ปอยืนให้น้ำจากฝักบัวไหลราดลดลงมาตามร่างกาย เขายืนอยู่อย่างนั้นมาสักพักแล้ว บางที ผมควรที่จะปล่อยพี่ไป เฮ้ย แล้วนี่พี่จะไปอยู่ที่ไหน พี่ไม่มีที่ไปนะพี่จ๋า แต่ปอก็ยังคงเป็นห่วงชอนมากอยู่ดี แม้ว่าจะยอมปล่อยให้ชอนไปก็ตาม เจเจกรุ๊ป ชอนยืนเงยหน้ามองตึกสูงตรงหน้า เขาตั้งใจที่จะมาทำงาน ตามที่ได้คุยกับแจ็คสันเอาไว้ แต่อีกเรื่องที่ตั้งใจก็คือที่พัก แจ็คสันมีห้องอยู่มากมาย ขออยู่สักห้องคงจะได้ ชอนจึงได้ตัดสินใจที่จะออกจากบ้านปอ เพราะเขาคิดว่าแจ็คสันคงจะให้ที่พักกับเขาได้ และถ้าได้ ชอนก็จะมีโอกาสได้เจอกับแจงเพิ่มขึ้นด้วย ทั้งแจงและยายจะต้องปลอดภัย หวังว่านายจะรักษาคำพูดนะแจ็คสัน ชอนยืนพูดกับตัวเองก่อนจะก้าวเท้าเดินเข้าไปที่ด้านในของเจเจกรุ๊ป ชั้น สามสิบห้า ชั้นบนสุดของที่นี่ ทั้งห้องช่างกว้างขวาง เพราะทั้งชั้นเป็นห้องที่แจ็คสันอาศัยอยู่ ชอนเดินเข้ามาด้านในห้อง แต่ก็ถูกคริสมาขวางทางไว้ คุณแจ็คสันสั่งให้ผมพาคุณไปที่ทำงานครับ เชิญทางนี้เลยครับ แต่ว่าฉันอยากจะเจอแจงกับยายก่อน ได้ไหม ชอนพูดด้วยน้ำเสียงที่อ้อนวอน ขอร้องให้อีกฝ่ายเห็นใจ เขาอยากเห็นว่าทุกคนยังปลอดภัยดี ไม่ได้ครับ คุณจ๋าต้องทำงานก่อน ถึงจะเจอคุณแจงกับยายได้ คริสตอบอีกฝ่ายไป พร้อมกับดันตัวชอนให้ถอยมาเข้าลิฟต์ คริสกดลิฟต์ลงไปที่ชั้นล่างสุดที่เป็นลานจอดรถชั้นใต้ดิน ชอนเหลือบตาไปมองคริสสลับกับมองดูว่าคริสกดลงไปที่ชั้นไหน ก่อนจะถามด้วยความสงสัย นี่มีศพให้ฉันผ่าแล้วเหรอ ไม่มีศพครับ แล้วถ้างั้นนายจะให้ฉันผ่าอะไร ก็ผ่าเอาอวัยวะต่างๆของคนพวกนั้นยังไงล่ะครับ แต่นายบอกว่าไม่มีศพนี่ แล้วจะให้ฉันไปผ่าอะไรล่ะ ก็ผ่าตัดกับคนยังไงล่ะครับ ประโยคนั้นทำชอนอึ้งจนพูดไม่ออก นี่เขาจะต้องผ่าตัดคนเป็นๆอย่างนั้นเหรอ คริสพาชอนเดินเข้าไปในทางเดินเท้าที่มันลาดยาวไปไกล แบบมองไม่เห็นจุดสิ้นสุด และที่ปลายทางมันก็มืดมากจนมองไม่เห็นอะไร คริส เออที่นี่คือ ร่างบางลากเสียงยาว เป็นการถามคนที่เดินนำมา ทางไปห้องผ่าตัดครับ นี่แจ็คสันทำที่แบบนี้ไว้ใต้โรงแรมนี้อย่างนั้นเหรอ ครับ ที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด คุณจ๋าจะไม่เอาไปพูดบอกใครใช่ไหมครับ ฉันจะไปพูดบอกใครได้ล่ะ คุณคิดถูกแล้วล่ะครับ เพราะถ้าคุณจ๋าพูด แจ็คสันอาจจะตัดลิ้นคุณทิ้งก็ได้นะครับ ประโยคนั้นทำให้ชอนตาเบิกกว้างก่อนจะพูดต่อ ฉันเข้าใจ นายไม่จำเป็นต้องมาพูดขู่ฉัน ถ้างั้นเราก็เริ่มงานกันเลยดีกว่าครับ คริสพูดในขณะที่กำลังเปิดผ้าม่านสีแดงออก ชอนตาเบิกกว้างเมื่อได้เห็นคนที่โดนซ้อมนอนอยู่บนเตียง และมีเชือกรัดตัวเขาเอาไว้แน่น พลางขยับแขนขาไปมาอย่างอ่อนแรง มองไปรอบห้อง ที่มีไฟสีแดงสลัวๆ มันช่างน่ากลัวกว่าที่ชอนคิด นี่มันบ้ามากเกินไปแล้วนะ ฉันทำไม่ได้ ชอนหันหลังจะเดินกลับ แต่ก็ต้องชะงักกับคำที่คริสเอ่ยบอกมา คุณจ๋าไม่อยากเจอยายกับน้องสาวแล้วเหรอครับ ทำไมพวกนายถึงได้โหดเหี้ยมแบบนี้ ไม่สงสารเขาเลยหรือไง ร่างบางหันมาต่อว่าคนตรงหน้า ทำไมถึงไม่มีจิตสำนึกของความเป็นคนกันบ้าง ทำร้ายคนอื่นอย่าไม่รู้สึกอะไรเลยได้ยังไงกัน แต่ไม่ว่ายังไง คุณจ๋าก็ต้องทำครับ เพราะว่าตอนนี้แจ็คสันกำลังมองดูพวกเราอยู่ อย่าหันไปมองนะครับ ประโยคหลังคิดรีบเอ่ยบอกทันที เมื่อเห็นว่าชอนกำลังจะหันมองหาว่าแจ็คสันมองดูเขาจากตรงไหน ที่นี่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกที่ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร แจ็คสันจะเห็นทั้งหมด ผมขอร้องเถอะนะครับคุณจ๋า คุณต้องผ่าตัดเขานะ แต่เขายังไม่ตายเลยนะ แบบนี้มันก็เหมือนกับว่านายกำลังจะให้ฉันฆ่าคนอยู่นะ แต่ถ้าคุณจ๋าไม่ทำ คุณแจงจะเป็นอันตรายนะครับ ผมขอร้องเถอะนะ ได้โปรดทำมันเถอะครับ นายพูดแบบนี้ แสดงว่านายรู้อะไรมาใช่ไหม คริสเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยตอบ คุณแจ็คสัน คือ ว่าคุณแจ็คสันเขา พูดมาสิคริสไอ้แจ็คสันมันทำอะไรน้องฉัน นายพูดมาเดี๋ยวนี้ คุณจ๋าต้องตั้งใจฟัง และคุมสติตัวเองเอาไว้ให้ดีนะครับ รีบพูดบอกมาสักทีเถอะว่ามันทำอะไรน้องฉันพูดมาสิพูดมา ชอนกำคอเสื้อของคริสแน่นเขากระชากดึงคริสไปมาเพื่อเร่งเอาคำตอบ คุณแจง โดนข่มขืนครับ จบประโยคนั้นชอนก็สตันไปก่อนที่ไม่กี่นาทีต่อมาชอนจะเริ่มที่จะสติแตกพร้อมกับวิ่งออกมาด้านนอกแต่คริสก็ดึงตัวร่างบางเอาไว้ ไอ้แจ็คสัน กูจะฆ่ามึง ปล่อยกูนะไอ้คริสกูจะไปฆ่ามันไอ้ชาติชั่วเอ้ยมึงไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยไอ้เลวระยำอย่างมึงจะต้องไม่ได้ตายดี คุณจ๋าอยู่นะครับผมยังพูดไม่จบเลยนะครับ นายไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วคริสฉันจะไม่ฟังอะไรทั้งนั้นฉันจะไปฆ่ามันนายปล่อยฉันสิวะ แต่คุณจ๋าต้องฟังครับฉันไม่ฟังแต่คุณแจงรักคุณแจ็คสันนะครับ ไหนว่ายังไงนะ ไม่มีทาง แจงจะไปรักคนแบบมันได้ยังไง ฉันไม่เชื่อ ชอนอ่อนลงเล็กน้อยเขาหยุดที่จะออกไปด้านนอกและหันมาคุยกับคริส มันเป็นความจริงครับ ถ้าคุณจ๋าไม่ยอมทำงานนี้คุณแจงก็จะต้องนอนกับคุณแจ็คสัน มันเป็นข้อตกลงระหว่างพวกเขาสองคน ชอนเดินมานั่งลงที่เก้าอี้ที่อยู่ไม่ไกลจากเขามากนักเขาโน้มตัวลงมาเอาสองมือกุมหัวก่อนจะพูดพร่ำออกมา ทำไมแจงต้องทำอะไรบ้าๆแบบนี้ด้วย ทำไมต้องยอมคนเลวอย่างแจ็คสัน แล้วทำไม ทำไมไปหลงรักคนอย่างมันได้นะ เพราะเธอต้องการที่จะช่วยคุณยังไงล่ะครับ คุณจ๋าครับผ่าตัดเถอะนะครับผมขอร้อง ที่สน.จันแดง วันนี้ผู้กองนั่งซึมอีกแล้วนะครับ มีเรื่องอะไรมาอีกหรือเปล่าครับเนี่ย จ่าเอกถามพร้อมกับวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะตรงหน้าผู้กองกฤษณะ พี่จะไปอยู่ที่ไหนได้ล่ะ ในเมื่อพี่ไม่มีที่ไปแล้ว หรือว่าพี่จะกลับไปที่บ้านคุณยายกันนะ ผู้กองครับได้ยินที่ผมพูดบ้างไหมเนี่ยครับ ผู้กอง เฮ้ยไอเราก็คิดว่าจะรีบจัดการกับเจเจกรุ๊ปซะอีก จบประโยคนั้นของจ่าเอกก็เหมือนว่าปอจะคิดอะไรออก ใช่แล้วเจเจกรุ๊ป ปอลุกขึ้นยืนพรวดทำเอาจ่าเอกถึงกับสะดุ้งตาม อะไรครับผู้กองผมตกใจหมดเลยดูสิเนี่ยกาแฟหกเลอะเสื้อผมหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมานะจ๊ะจะไปไหนครับผู้กอง ปอไม่ได้สนใจที่จะฟังจ่าเอกเลยแม้แต่น้อยเขาพูดแล้วก็เดินออกไปแม้แต่หลิวที่เดินสวนเข้ามาปอก็มองไม่เห็น นั่นผู้กองจะรีบไปไหนคะจ่า เธอเดินเข้ามาเห็นจ่าเอกเช็ดกาแฟที่เลอะเสื้อจึงเอ่ยถาม ผมก็ไม่รู้หรอกครับ แต่ดูเหมือนว่าจะพูดถึงเจเจกรุ๊ปนะครับ เจเจกรุ๊ปอย่างนั้นเหรอ หรือว่าผู้กองจะไปที่นั่นกันนะ ประโยคหลังอลิสราคิดในใจ ก่อนจะรีบรุดตามผู้กองกฤษณะออกไปทันที ครับผมแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับจีบยากนักรักหมอเก๊ตอนที่สิบแปด อ่าสำหรับใครที่ ส่งโดเนทมาให้เดียก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพอดีว่าคนที่ส่งมาไม่ได้ทักมาบอกเดีย <laughs> เดียก็ไม่รู้เนาะว่าใครส่งแต่ก็หวังว่าคนที่ส่งมาจะฟัง ที่เดียพูดในคลิปนี้นะคะคือขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ส่งโดเนทมาให้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะช่วยสนับสนุนช่องของไรเดียก็สามารถ กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าจะต้องดำเนินการอะไรยังไงนะ สำหรับใครที่ชอบนิยายของเดียก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้มีแจ้งเตือนเข้ามาทุกคลิปที่เดียอัปเดตนะครับผม นี้ก็อัดเสียงดึกอีกแล้วแล้วก็เป็นอะไรที่ พูดตะกุกตะกัก <laughs> มากๆเลยครับก็หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเอาไว้เรามาพบกันใน อี พี ต่อไปนะเดี๋ยวจะเร่งอัปเดตเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดนะครับคือแบบหมายถึงว่าให้เร็วกว่าเรื่องอื่นนะคือจะพยายามหาเวลามาอัดเสียงมันให้ได้เยอะๆเพื่อที่จะได้อัพเร็วๆแบบว่าอยากอัพหนึ่งวันอัพมากกว่าหนึ่งตอนอะไรแบบนี้คือต้องการให้มันรีบจบแล้วไงเพราะว่า เดี๋ยวจะได้ขายเล่มสักทีร้อนเงินมากเลยช่วงนี้ไม่มีเงินจ่ายค่าโทรศัพท์แล้ว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเราพบกันในคลิปต่อไปนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย